บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสัตหิจะโลกตตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะอรโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโขภควา สักเกสุวิหารติกัปปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะ ยัมนูนะมยัมปิภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจขคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัจจิตังวาพาหังปสาเลยยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเจยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตะ โนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติปันติตาติอรโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอรโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอรโขภควาภิกขุมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกทัสสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัตนายะภิกขุสังคัญจะเยวิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยยะถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิมยหังเอตระหิอธิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิจิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะ ทิโลกัมมนุสกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุทูสีหาวะสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนมนาวิลาปิญโยปัจจสเตยตวาวนีกปิลวัตเวตะโตมัตยิสัทธาสาวเกสาสนีระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตรุหุยานังอมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสัตริงตตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะทัมัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะภวกิตวานะจักขุมาตะโตมัตยิสัทธาสาวเกสาสนิรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอุนุปวโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชสหัสสาหิมวตายขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิจาปัญจสตายขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชะไคโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยุรุปาสติกุมพิโรราชะไคโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมัญจะทิสังราชาทตระโทปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวจนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุโหตปสาสติกุมันทานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวจนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปชิมันจะทิสังราชาวิลุโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวจนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวจนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตระโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทตมนาอัทังสุวณีกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเตนคุเวตินคุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามะเสโถจักิโนคันทุนิคันทุจะ ปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจมาตริจิตตเสโนคันตโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวจสาเอเตจัญเยจราชโนคันธภาสหราชภิโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาถาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมพะสัตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนะคะราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัจจปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโนสุปันนโตขีมมะกสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังทิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวัสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติจะสหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนยหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวทุจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูภรคิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยมาคูภรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมัทวราหกาวสุนังวัสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาทาคูสังภูเทวาชละมคิริคาลิวะอลิสกาจโรชาจะอุมาภุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุสมาขิตาปสุสิกาอาคูอาคูมโนสุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเททัสสากายาสเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะขยขาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคจามิสกาจะยสัสสิโนทยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเททัสสากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังขีมิยาสุสิตายามากัสกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจาสวานิมมานรติโนอาคูอาทาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานันตวนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสหะพุทธชาติมัคคีรังโอคะเตนะมะนาสวังทักขีโมคะตรังนาคันจังทังวะอสิตาสิตังสุพัมมาปรมโตจักปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติสติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยตติโสทัสเสถะอิสราอาคูปัญเจกวะสวัตติโนเตสัจจมัชโตอาคาหาริโตบริวาริโต เตจัสสเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมเกมาละเสนาภิกามิปัสสะคณหัสสะมันทิยังเอถาคณหัสถะพันธะราเคนะพันธมสุโวสมันตาปริวาเรถมาโวมุนจิตถะโกยินังอิติตถะมหาเสโนกนหาเสนังอเพสยิปารินาตละมาหัจจะสลังกตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุตโธสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะวะคิตวานะจักมาตะโตมัตยิสัทธาสาวเกสาสนิรเตมาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมะกุลุงสุตวาพุทธะศาสนังวีตะลาคีหิปกามงเนสังโลมัมปิอิทยุงสัพเพวิเจสังคามาพยาติตายตสิโนโมสติสหภูติหิสาวกาเตชเนโสตาติ